หลังจากพบว่าอสูรในกล่องของทันจิโร่คือน้องสาวของเขาจริงๆ Zenitsu ก็หลงใหลในความงามของเนซึโกะและไล่ตามเธอไปรอบๆมีเพียงทันจิโร่เท่านั้นที่จะหยุดเขาได้ในทางกลับกัน Zenitsu เล่นกับเขาอย่างดีเพื่อเข้าใกล้เธอและไล่ตามเขาด้วย ในขณะที่ Inosuke นั่งฟังอยู่ข้างนอกคุณยายฮิสะที่ดูแลปรากฏตัวถัดจากเขาและมอบเสื้อผ้าใหม่ที่สะอาดให้ Inosuke สวมใส่เธอยังเสนอเทมปุระสำหรับมื้อค่ำอีกด้วย Inosuke พุ่งเข้ามาในห้องและโขกทันจิโร่ที่ด้านหลังเมื่อถูกถามว่าทำไมเขาได้แต่หัวเราะด้วยความดีใจและไล่ตามเขาพร้อมกับ Zenitsu หลังจากให้หมอรักษาจนทุกคนหายดีแล้วอิกาคาสุไกของทันจิโร่ก็ปรากฏตัวขึ้นทั้งสามได้รับแจ้งว่าต้องมุ่งหน้าไปทางอีสานไปยังภูเขานาตากุโมะขณะที่พวกเขาจากไปทันจิโร่ขอบคุณฮิสะที่ช่วยดูแลฮิสะไล่พวกเขาออกด้วยการเอาหินไฟคิริบิมาจุดไฟ Inosuke รู้สึกหงุดหงิดและตั้งคำถามกับการกระทำของเธอดังๆทันจิโร่คว้าตัวเขาไว้จน Zenitsu ประกาศว่าเธอจุดประกายที่น่าประทับใจเพื่อขอให้พวกเราโชคดีสำหรับภารกิจข้างหน้าในที่สุดเธอก็บอกให้พวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีเกียรติและขอให้โชคดีในการต่อสู้ ขณะที่ทั้งสามออกเดินทาง Inosuke สงสัยคำว่ามีเกียรติและโชคดีในการต่อสู้หมายความว่าอย่างไรทำให้ Zenitsu ตกตะลึงกับความไม่รู้ของเขาทันจิโร่ตอบโดยบอกว่านั่นหมายความว่าคนคนหนึ่งรู้ที่อยู่ของตนและประพฤติตนโดยไม่เคยละอายต่อตนเอง Inosuke ยังคงสับสนและสงสัยมากขึ้นเมื่อทันจิโร่เสริมว่าเธออธิษฐานขอให้พวกเราปลอดภัย Inosuke จึงถามเสียงดังว่าทำไมเธอถึงอธิษฐานเพื่อพวกเราทันจิโร่รู้สึกรำคาญกับความหยาบคายจึงเร่งความเร็วที่จะเพิกเฉย Inosuke มองว่านี่คือความท้าทายจึงวิ่งตามส่วน Zenitsu ตามหลัง เมื่อตกกลางคืนทั้งสามก็ไปถึงภูเขานาตากุโมะ Zenitsu ตกใจและนั่งอยู่บนถนนขณะที่ทันจิโร่และ Inosuke ถาม Zenitsu ยืนกรานอัดปฏิเสธที่จะเข้าไปในภูเขาถามทั้งสองว่าไม่รู้สึกถึงความน่าขนลุกจากภูเขาหรือไงขณะที่ทั้งสามคนจ้องมองไปที่ภูเขาที่ปกคลุมด้วยป่าอันมืดมิดพวกเขาเพิกเฉยต่อคำพูดนี้ Zenitsu อ้างว่าเราผิดปกติที่ไม่กลัวทันใดนั้นทันจิโร่ก็รับรู้กลิ่นจึงรีบวิ่งเข้าไป Inosuke เดินตามและ Zenitsu ก็ลุกขึ้นมาสมทบในที่สุด พวกเขาพบนักล่าอสูรที่ได้รับบาดเจ็บกำลังร้องขอความช่วยเหลือแต่เห็นว่าจู่ๆคนคนนั้นก็ถูกดึงกลับเข้าไปในป่า เมื่อเห็นสิ่งนี้ Zenitsu ก็ยิ่งหวาดกลัวมากขึ้นแต่ทันจิโร่กลับสัมผัสได้ถึงกลิ่นของอสูรอีกครั้งซึ่งตอนนี้ถูกกระตุ้นให้เข้าไปในป่าจากนั้น Inosuke ก็ตัดบทโดยอ้างว่าเขาจะเป็นผู้นำทันจิโร่จะต้องตามมาทั้งสองวิ่งเข้าไปในป่าในขณะที่ Zenitsu ยังคงอยู่ที่ชายแดนของป่าไม่เต็มใจที่จะไปต่อ ป่าบนภูเขานาตากุโมะเต็มไปด้วยแมงมุมสีขาว นักล่าอสูรที่ถูกกักขังและอสูรสีขาวที่มีรูปร่างคล้ายแมงมุม Inosuke และทันจิโร่พบป่าที่ปกคลุมด้วยใยจำนวนมากสร้างความรำคาญใจยิ่งนัก โดยไม่คาดคิด Inosuke รู้สึกสับสนและบอกว่าเขารู้สึกขอบคุณที่พาเข้ามาในป่า เนื่องจากกลิ่นอสูรก่อนหน้านี้ทำให้เขาไม่สงบ จู่ๆ Inosuke ก็จำคำพูดดีๆที่ฮิสะพูดกับเราได้ และดูเหมือนตอนนี้จะเข้าใจความหมายแล้ว ทันจิโร่มองเห็นบางสิ่งที่เคลื่อนไหวในระยะไกล จึงส่งสัญญาณให้คู่หูของเขาติดตามไป ทั้งสองพบนักล่าอสูรที่ดูกระวนกระวายใจ ทันจิโร่ว่าเขาถูกส่งมาเป็นกองหนุน จากนั้นจึงแนะนำตัวเองและอันดับมิซุโนโตะของเขา นักล่าอสูรไม่พอใจในเรื่องนี้ คิดว่าควรส่งเสาหลักมาแทน การเพิ่มมิซุโนโตะนั้นไม่มีจุดหมาย จู่ๆ Inosuke ก็ชกหน้าเขาและอ้างว่าการดำรงอยู่ของเขานั้นไร้จุดหมาย แทนที่จะวิจารณ์เพราะกลัวนักล่าอสูรแจ้งให้พวกเขาทราบว่าอิกาคาสุไกได้รับคำสั่งให้มุ่งหน้ามายังภูเขา นักล่าอสูร10 คนก็เข้ามาในป่า หลังจากเข้ามาได้ไม่นาน หนึ่งในนั้นก็ชักดาบออกมาฟันคออีกคน ด้วยความสยดสยองเขามองไปรอบๆขณะที่หน่วยพิฆาตอสูรเริ่มฆ่ากันเองโดยไม่ทันตั้งตัว นี่คือการสังหารหมู่อย่างแท้จริง ที่ไหนสักแห่งอีกาคาสุไกที่เหนื่อยล้าได้ไปหาชายคนหนึ่งในศาลเจ้าและแจ้งให้เขาทราบถึงการสังหารหมู่เขาสงสัยว่าหน่วยพิฆาตอสูรจะต้องพบกับ12อสูรจันทราบนภูเขาจึงตัดสินใจส่งเสาหลักไป ข้างหลังเขาคือกิยูทามิโอกะและชิโนบุ ชิโนบุถามกิยูว่าอสูรกับมนุษย์อยู่ด้วยกันได้ก็คงดีกิยูโต้กลับว่าเป็นไปไม่ได้ตราบใดที่อสูรยังกินมนุษย์ เซนิสึนั่งอยู่บนถนนคนเดียวโดยสงสัยว่าทันจิโร่และ Inosuke เกลียดเขาจริงๆเพราะเชื่อว่าเพื่อนจะไม่ทิ้งกันไว้ข้างหลังและคงคุยกับเขาให้เข้าร่วมภารกิจ นกกระจอกของเซนิสึปรากฏตัวข้างๆพยายามให้กำลังใจโดยการร้องจี๊บจี๊บว่าการทำหน้าบูดบึ้งไม่ได้ช่วยอะไรและเพื่อนๆก็ต้องการเขาเซนิสึห้ามปรามคำพูดนี้เพื่อนนกกระจอกจึงเริ่มกัดมือด้วยความรำคาญที่อารมณ์เปลี่ยนกระทันหันเขาวิจารณ์นกว่าไม่น่ารักโดยชี้ไปที่เนซึโกะเป็นตัวอย่างทันใดนั้นเขาจำได้ว่าทันจิโร่พาเธอไปด้วยและตอนนี้อยู่บนภูเขากระตุ้นให้เซนิสึเข้าไปในป่าด้วยความโมโห เสียงแสนยานุภาพแปลกๆลอยอยู่ในอากาศทำให้ทันจิโร่ไม่สบายใจนักล่าอสูรแจ้งว่าการสังหารหมู่เริ่มขึ้นหลังจากเสียงนี้ขณะที่เสียงดำเนินต่อไปพวกเขาเห็นนักล่าอสูรโผล่ออกมาจากหมอกกำลังเดินมาทางนี้พวกนั้นโจมตีทั้ง3คนแต่ก็สามารถหลบการโจมตีได้โดย Inosuke เย้ยหยันที่ไม่เข้าใจข้อห้ามในการทำร้ายพวกเดียวกันเองทันจิโร่สังเกตเห็นการเคลื่อนไหวแปลกๆพวกนั้นกำลังถูกควบคุมด้วยบางสิ่ง Inosuke ตัดสินใจที่จะฟันให้หมดแต่ทันจิโร่ว่าพวกนั้นยังมีชีวิตอยู่และเราไม่สามารถทำร้ายศพของเพื่อนร่วมทีมได้ไม่ว่าอย่างไรก็ตามด้วยความโกรธ Inosuke ตะโกนใส่ทันจิโร่ที่ปฏิเสธเขาทุกครั้งจึงเอาหัวโขกด้วยความรำคาญ เมื่อนักล่าอสูรที่รอดตายใกล้จะได้รับอันตรายทั้งสองจึงทำงานร่วมกันและดึงผู้โจมตีออกจากตัวเขา ทันจิโร่สัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมหวานแปลกๆจากหลังของพวกนั้นจึงฟันมัน มันเป็นเส้นใยแมงมุมหลายเส้นทำให้นักล่าอสูรล้มลงกับพื้นเขาตระหนักดีว่าคนอื่นๆก็ติดกับดักแบบนี้เช่นกันเมื่อคิดอย่างรวดเร็ว Inosuke ก็ฟันเหนือหัวของเหล่านักล่าอสูรคนอื่นๆอย่างรวดเร็วตัดเส้นใยและปล่อยออกจากการควบคุมขณะที่เขามองหาแหล่งที่มากลิ่นอสูรก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งชั่วขณะ จากนั้นเขาก็มองลงไปที่แขนของเขาและเห็นแมงมุมสีขาวสองตัวบางสิ่งบางอย่างจากระยะไกลจัดการใยที่มันก่อขึ้นดึงแขนของทันจิโร่แม้ว่าเขาจะตัดมันเพื่อปลดปล่อยตัวเองเขาเห็นแมงมุมรีบหนีไปและตระหนักว่าพวกมันคือตัวที่พันใยไว้ เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นเขาเห็นนักล่าอสูรที่เป็นอิสระตกอยู่ภายใต้การควบคุมอีกครั้งอสูรหญิงผิวขาวมีหน้าที่ควบคุมจนแขนและขาหลุดและเรียกพวกนั้นว่าตุ๊กตา ทันจิโร่ประกาศว่าการตัดใยจะไม่มีประโยชน์เพราะมันจะติดกลับเข้าไปใหม่ขณะที่เขากำลังคิดแผนกลิ่นก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งพัดมาตามสายลมเขาเห็นแมงมุมจึงกระโดดออกห่างจากระยะของพวกมันในขณะที่อิโนสุเกะเริ่มแทงพวกมันด้วยดาบทันจิโร่ไม่เห็นว่าสิ่งนี้มีประโยชน์เนื่องจากพวกมันตัวเล็กมากและมีจำนวนมากเกินไปที่จะฆ่าในคราวเดียวทันจิโร่คิดว่าเราต้องฆ่าอสูรที่ควบคุมพวกมันแทนทันจิโร่ถามอิโนสุเกะว่าสามารถระบุตำแหน่งของอสูรได้ไหมแต่ถูกขัดขวางโดยเหล่านักล่าอสูรที่โจมตีเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยกลิ่นอสูรที่ปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องการรับรู้กลิ่นของเขาไม่เป็นประโยชน์ในตอนนี้ทันจิโร่และนักล่าอสูรผู้เดียวที่รอดชีวิตมุราตะยังคงสกัดกั้นผู้โจมตีต่อไปจนกระทั่งจู่ๆเขาก็เห็นอะไรบางอย่าง สูงขึ้นไปบนต้นไม้เดินบนใยแมงมุมอสูรตัวซีดเหมือนเด็กปรากฏขึ้นมันคุกคามนักล่าอสูรให้อยู่ห่างจากชีวิตที่สงบสุขของครอบครัวขณะที่ทันจิโร่สงสัยคำว่าครอบครัวหมายถึงอะไรอสูรว่าแม่จะฆ่าพวกนักล่าอสูรโดยเร็ว อิโนสุเกะพยายามโจมตีอสูรแต่มันสูงเกินไปและอยู่ไกลจากระยะของเขาทำให้เขาพลาดวงสวิงและล้มลงทันจิโร่เชื่อว่าอสูรตนนี้อาจไม่ใช่ผู้รับผิดชอบอิโนสุเกะได้ยินคำแนะนำของทันจิโร่ในการตามหาอสูรจึงแทงดาบทั้งสองลงกับพื้นมอบลงและกางแขนออกใช้ปราณสัตว์ป่ากระบวนท่าที่7เปิดประสาทสัมผัสเขาสแกนป่าเพื่อค้นหาอสูรตรวจหาต้นไม้พืชพันธุ์และภูมิทัศน์รอบๆตัวหลังจากมองอย่างหนักและนานพอเขาก็พบอสูรนั่งอยู่บนก้อนหินห่างออกไปทางซ้าย บนใยแมงมุมอสูรผิวซีดประกาศว่าเขาจะไม่ยอมให้ใครมาขวางทางพวกเราทั้ง5คนจะอยู่กันอย่างมีความสุขเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันขณะที่เขาวาดใยแมงมุมในมือแล้วตอนนี้ก็จบลง